โอ้โอ้ย
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย เอ้ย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  ใจเย็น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 
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
อืมอืมอืม
เฮ้ยโอ้โหอย่างงี้วอลจำเป็นละหยิบวอลไปเลย เราจะเราต้องจับ
ใครใครใครจะใช้วอลเชิญหยิบผม
คูคูคู
มัน
แฮกเกอร์
คูเลยอ่ะ
มันมันมีวอลสองสองอันอ่ะมันต้องแบ่งกลุ่มสองอยู่แล้วอ่ะแบบสอง
เออพอใช้พอใช้
ต้องแบ่งกลุ่มอ่ะดิ
สองอ่ะ ต้องแบบไปเป็นดูโออ่ะ
ใครอยู่ใครไหน
ถ้าแบบ
โอ้ยจอยเฮียเคาะประตูจอยสั้น
ต้องต้องมีไอเนี่ย
เอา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 
เขาเรียกว่าอะไรวะ
เออวะ
แบ่งเป็นสองกลุ่มอะแล้วกลุ่มหนึ่งต้องมีแฉลงกับ
เฮ้ยตอนนั้น
วอกกี้ทอกกี้ตีละอันอะ
เลดี้เลดี้
อย่าเฮ้ย
เอ้ยแบ่งตียังไงครับน้อง
โอ้ เออ อืมเดี๋ยวกูไปกับพลอยเองเอ้ยเอ้
นั่นน่ะสิ
อย่าเฮ้ย
ยเอ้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 ย
โอเค
เอ้ย
โอ้ยเอา
ปั๊บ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 
โอ้ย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 เฮียโยก
เอาเฮ้ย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  กูวิ่งใส่ก่อนเลย
เฮ้ย
<laughs> เอากุญแจกุญแจ
เย็ด
เอาเอามาครับ
โอ้เพลงโคตรดี
อุ้ยสไลด์
เปิดตีตู้นี้ให้หน่อย
โอ้ย
เอา
ใครใครเดินชนเลเซอร์วะ
<laughs> เลยเหรอ
ไม่รู้อะ
เอาให้หมดเอาให้เกลี้ยง
เสียงอะไรอ่ะเฮ้ยเฮีย
ฟ้าร้องฟ้าร้อง
อุ้ยฟ้าผ่า
เฮียชาแซม
อุ้ยเสียงเสียงเพลง
อื
ปิดเพลงให้หน่อย
เร็วคนหลอน
อ อ้าว
โอ้โห
ไปละ
เปิดไฟเปิดไฟห้องไอ้นั่นอะ ห้องแดงแสลงใจ
อืม
โอ้มันทำ ambient ดีจังหวะเกมเนี้ย
โอ้
อย่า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 ไปไปไปโอ๊ย
มา
โอ้
โอ๊ยอ่ะ
อ้าว
เอาเฮ้ยเอ้า What the fuck
อะไรวะ
หัวโคก
อะไรวะ
What happened
ตายเลยได้ไหม
โดนหัวโคก โดนไปเนี่ย แฮ่
โอ้ เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เดี๋ยวจะเป็นตัวใดกันนะที่จะมาหาเรา
ฮูฮูฮูเรีย
อื
เฮ้ยเฮีย
โอ๊ย
ยังยังยัง
ม
รหัส
รหัสก็คือ
ขึ้น
คืออะไร
ลงลงขึ้น
เฮียรหัสง่ายจังวะ
เย็บ
นี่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  เอ้ยเอ้ยช่วยแฮกก่อนน้อง
อ๋อได้ครับ รหัส
ไม่รับอ่ะ
ขวาขึ้นขึ้นขึ้นซ้าย
ไม่รับ
เย้
นี่นี่นี่ ต้องมีดูจอให้หน่อยว่าแบบทางไหนมันเข้าไปได้แบบที่เราไม่ต้องลำบาก โดนล็อก โดนขังอีก เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรอ
เอาไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ยเลย เฮ้ยกูเหนื่อยอะ
เอ้ยเลยรั่วเลย
ไอ้เบิร์ก
เหนื่อยอ่
เฮีย
ทำอย่างนี้ทำไม
ะ เฮ้ยกูเหนื่อยว่ะ
ไอ้เบิร์ก
ไอ้เหี้ย
แป๊บแป๊บมี
เปาเปาไม่รู้เรื่องเลย
มีโจ๊ะมีโจ๊ะ
เหี้ยเสียงโคตรบิดเบี้ยว
เฮีย
มีใครโดนอีกไหมเฮ้ยเรียบร้อย
เอาบะ เอ้ย
เออ พอย
ไข่เต็มคอเลยแล้ว
พอย
ไอ้บอย
เรียบร้อย
ไอ้บอย เอาบอย พี่เผา บอยเพื่อน
โคตรย้วยเสียงโคตรย้วยอ่ะ
เออ
เอา
ล่วงเลย
อุ้ย
จะกระตุก
หลับหลับ
เออ
เฮ้ยเอา อ๋อ
เฮ้ย
รู้สึกเหมือนกัน
กระสุนหมดเลยว่ะ
เอาหมดแล้วโอ้
โยนทิ้งแล้ว อืมสามนัดถ้วน
หมดแล้วปะน่ะ
หมดแล้ว สามนัดถ้วน
นั่นไงว่าแหละหมดแล้วจริงด้วย
ยิงทิ้งเลยเฮ้ย
เพื่อน
เออ
ซับโบ
เจออะไรผิดปกติเปล่า
กูเห็นอะไรเดินอยู่ในกล้องวงจรปิดไม่รู้อะ
อะตรงไหนตรงไหนเพื่อน
ฮะ
มันเดินผ่านกูไปแวบนึงอะ
เอ้า
อาดี เหี้ยนะ
เป็นเงาแบบไหนวะ
เหี้ยน่ากลัวว่ะสัตว์
ไอสัตว์
ไม่เชื่อต้องพิสูจน์
เออน่าจะไม่ใช่รูปปั้นนะรอบเนี้ยน่าจะเงาอะ
ก็ตัวเดิมมาดิ
<laughs> กูเผลอถ่ายไหม
โอ้ย
อ้าว
เฮ้ย
ตกใจเหี้ย
เฮ้ยมันรูปปั้นจริงด้วย
ไม่ใช่หรอ
ไอ้เหี้ยมองมองมอง
อ่ะ
อุ้ยอย่าอย่าดันอย่าดันเลย
อย่าดัน
เออ
มองไว้คนหนึ่งอย่าละสายตานะครับ
เฮ้ย กูตายเฮีย
อย่าละ
เฮ้ยเฮ้ยใครผลักกู
เฮ้ย
อย่าละสายตานะครับเด็กๆ
ใครมองใครมองคุยกันก่อน
ใครจะมองใครจะมอง
กูต้องไปแฮกอ่ะ
ไอเอิร์ธมอง
เฮ้ยกูบอกให้กูบอกให้กูบอกให้
เออเราไปไหนก่อนคำถาม
เราไปห้อง control room ก่อน
โอเค เอิร์ธเดินถอยมาเพื่อนกูมองหลังให้อยู่เพื่อนถอยมาถอยมาเรื่อยๆ
หวังว่ามันจะมีผีตัวเดียวนะ
ห้องอยู่ไหนนะ
ถอยมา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  ถอยมาถอยมาเอิร์ธเออมองไว้เอิร์ธอยู่ตรงนี้แล้วเพื่อน
ถึงยัง
มองไว้นะ
เอาอยู่เพื่อน
เอิร์ธมองไว้เอิร์ธ
มาแฮกแฮกอันนี้ให้หน่อย
เอ้ยกดไม่ได้ รหัส
ขวาซ้ายลงลงซ้าย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แป๊บนึงใส่ใส่อันนี้ก่อน
let's go
เกเปิด maintenance ละจู
เฮีย อ่ะ
อุ้ยเฮีย
เอสมองไว้เอส
อืมกูมองแบบ
เออกูจะเออเดี๋ยวกูยืมเป็นเพื่อน
เดี๋ยวเพื่อน
แงะไงอ่ะ
โอ้
อ๋อ
ใช่หมด
ฮึบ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 
มีของปะไม่มีใช่ปะ
อย่างนี้เราก็ชนะดิ
ไม่มี
อืมแค่มองอะ
ถ้ามีก็ไม่มีอะไรต้องเก็บ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปเปิดมันมีช่องไปอีกห้องหนึ่งไง
ถ้ามันไม่เอาผีตัวมานะ
คนไอ้นี่ก็ได้คนมาส่งของขึ้น
อ๋อเออเออ งั้น งั้นขึ้นไปเปิดให้หน่อยเดี๋ยว
เออไม่เปิดใจอะ
เป็นอันนี้ให้
เฮียแต่กูเห็นกล้องไม่มีตัวเดิมอยู่นะเว้ย
บอกไม่สองตัว
ไม่ใช่ตัวเนี้ย
ไม่ตัว
เปิดประตูแล้ว
หลงกู กูเล่นไหม
เราลองหันเลย
เปิดประตูแล้วได้ยินบอ
เนี่ยอย่าหางานไอ้น้อง
เปิดประตูแล้วได้ยินบอ
หาความตื่นเต้น
นี่แล้วเพื่อนแต่กูมองอยู่
เออ
กระเป๋ากูเต็มอ่ะ
เดี๋ยวเอาไปเพื่อนเดี๋ยวกูดูกล้องให้
ฮะใครปอดเต็ม
อ้า
เฮ้ย
อะไร
มีตัวเหรอ ไอ้เบค เบค
มันมีอีกตัวไอ้เหี้ย
ตกใจ อยู่ไหน
นี่ไงนะดูว่า
อยู่ในห้อง ห้อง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 ไว้ storage room
โอ้ยเฮียเวนนอตปะเจอละ
มันมีอีกตัว
เฮีย
เฮียตกใจ
ตกใจเสียงไอ้เบสกูสะดุ้งเลยไอ้สัส
เออ
ก็กูก็สะดุ้งไอ้เฮียกูก็ไม่คิดว่ามีอีกตัวไอ้สัตว์
มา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  มองให้อยู่เอามา
เมื่อ แป๊บหนึ่งหากูเก็บต้องเก็บกุญแจอ่ะ แป๊บหนึ่งขอเก็บกุญแจแป๊บนะ
เออน่ากลัวน่ากลัวไอ้เหี้ยมีสองตัวเฉยเลย
เฮียตัวนี้แหละน่ากลัวเฮี้ยๆเลยน่ากลัวที่สุดในโลกล่า
เอ๊ะมึงมองมึงมองทางนั้นไหมเดี๋ยวกูมองทางนี้แค่นี้มันก็ทำอะไรเราไม่ได้แล้ว
เอ้ยหยิบผิด เอ้ยหยิบผิด หยิบแล้ว ก็ได้กุญแจบาทรูมมาแล้ว
โอเค
ทำไงดีทำไงดี
ทำไงดีอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันออกมาจากห้องมันจะออกมาจากห้อง
กูไม่กล้าหันไปมองด้วย
เราทำไงดี
กูจะกลับไปมอง
เราถ้าจะถ้าจะให้เล่นง่ายต้องให้มันหยุดยืนให้มันยืนข้างกันน่ะแล้วจะได้มองทีเดียวอ่ะ
เอาไงพามันไปหาอะไรก่อนไปละ
เวท เวท
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณคุณเดี๋ยวผมล่อตัวนี้เองคุณคุณคุณไปรวมกับเพื่อน
เอา มายัง
กำลังมาคุณ
มาแล้ว
หันหลังคุณคุณหันหน้าพานุนเดี๋ยวผมมองตัวนี้ หันหันไปทางนู้นให้หมดเลยหันไปทางนู้นให้หมดจะได้รวมมาทีเดียว
เขาถอยไปอยู่มุมนู้นกันได้ปะ
เออว่ะถ้ามันมามันมามุมนี้หมดทำไงวะเนี่ย
ฝั่งนู้นอ่ะ เออเดินไปหน่อยเดินไปหน่อย เออติดใครวะ
เอาไว้ประมาณนี้ก่อนไหม
โอเคนะ
เรา ไปไปบัสรูมไปไปบัสรูมดีกว่าคิดขวาไว้คิดขวาไว้
เอาไว้
กูเสียตัวในห้องมันขยับอีกสักตัวหน่อยไอ้เหี้ยเอ้ย
ขยับอีก
ขอไปหน่อยขอไปหน่อยครับ
มามามา
เฮ้ย ใกล้ไปปะ
ไปได้ไปได้
โดนไม่โดนไม่โดน
จำไม่อยู่จำไม่อยู่
ตัว
เจอแล้วเจอแล้วบัลลุม
เปิด
เฮ้ยเฮีย
โอ้ย แป๊บหนึ่งนะเปิดประตูนี้ก่อนเพื่อหนี อย่างน้อยก็สว่าง
ไม่อยากเข้าไปเจอสกิบิดี้อ่ะเหมือนกัน
โอ้โห มันมีอีกตัว
มัน โอ้โหแจ้งข่าวแบบ
ไม่หรอ
เออ ไอ้เชี่ยกูบอกแล้วกูเจอพี่ดำเล่นง่ายกว่าเยอะเลยไอ้เหี้ย
ลากมาได้ปะ ฮัลโหลฮัลโหลลากลากลากลา
ลากเหรอ
ผมแจ้งข่าวแล้วอ่ะ
กลากมารวมได้เดี๋ยวมองให้
ได้ได้เดี๋ยวลากลากตัวนี้ไป
โอเคโอเค
มาแล้วเพื่อน สามตัวครบ อีเชี่ยเอ้ย แล้วกลับไปที่ห้องน้ำอ่ะ
เอ๊ะ
เอา
อ้าว
เอา
เอาเว้ย
ไปไหนอะ
เว้ยเว้ยหาย
ไปไหม
ไปไหนอะ
ห้องน้ำห้องน้ำ
นั่นน่ะข้างหน้าน่ะข้างหน้าน่ะ
มานี่คุณมานี่
โอ้ย
เฮีย
เหี้ยยืนเรียงกันเลย
มันอยู่ในระยะมองบอกว่าตัวนั้นอะ
ก็น่าจะอยู่อะ
ไอเฮียเขาน่ากลัวเลยสัส
มองไม่เห็นมันเลยตอนนี้ไอ้สองตัวนั้น
ไหนๆแป๊บหนึ่งนะขอไปไปเก็บของก่อนขอกระเป๋า
เอื้อมเดียวมันแดกหัวกูเลยนะ
กระเป๋าเต็มอ่ะ ขอกลับไปเก็บของ
เออ
ไปด้วยดิ
มามามาคุณมาคุณมา
moonwalk อยู่
เคิร์สไง
อืมอะไรอะไร
อืมมันเปิดเพลง
ข้ามเฟรมอะไอ้เหี้ย
คุณส่งหน่อย
ไปทำอะไรอ่ะ
มันมาอีกห้องไง แป๊บนะ ลืมว่ากุญแจอยู่ไหนนะ
อ้าว
อ๋อ มันต้องไปทางนี้
ใช่ใช่ใช่
อย่าขยับนะครับ ขอละ
ไปกลับ
director
อ่ะเอาไปไหนแล้ว
ทางนี้ครับ ไหนคนไปไหนอะมานี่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 ละ ยังอยู่ดีมีสุขหรือเปล่าพวกมึง เฮ้ย director มันอยู่ทางไหนนะ อยู่ทางนู้น ใช่ทางนู้นทางนู้นกลับไป
ทางนี้เปล่าเนี่ยทางนี้ป่ะ
นักเตอร์อยู่ฝั่งนู้นใช่ตรงที่เขายืนกันอยู่อะ
กลับไปหาพวกมัน ขอแค่สามพอนะ สามเลขกำลังสวยเลย อย่าเลขสี่อะมิส
คิดว่าถ้าเปิด director ไปเจออีกตัวปะ
มิสตาไม่ค่อยชอบใจ
เจอแล้ว
โอ้ เผื่อหันไป
โอ้ my
มันมีอีกตัว
เอาดี ในห้องอะนะ
yeah
เอาทำไง
มันก็ต้องให้มันรวมกันอะ
แต่ตัวนี้หน้าไม่หล่อนนะหน้าหน้ามันไม่ป้ายดำๆอะตามันไม่ดำอะ
หันเราหันหลังให้มันดิ
ใช่พอมันเดินเมื่อไหร่มันดำแน่คุณ ได้กุญแจทางออกแล้ว
ไม่แต่เราเราต้องไปเอาเราต้องไปเอาไอ้นั่นอะ
หยิบฟิวแป๊บหนึ่ง หยิบแล้ว
ลองวิ่งใส่มันดิ
ต้องต้องแฮกปะแฮกแป๊บ
แป๊บนะ เฮ้ยผมผมทุบ
แฮกแฮกแฮกก่อนแฮกก่อน
เฮ้ย
เฮ้ยปอย
อย่าอย่าอย่า
อะไรอะ
มึง
รหัส
มึงหันหลังไปดิ
ขึ้นขวาลงขวาขวา
เฮ้ยพวกมึง
ปอยแป๊บนึงกูหันไม่ได้เพื่อน
ไม่เอิร์ธเอิร์ธมึงมองไว้เอิร์ธ
เอออยู่อย่างนั้นเลยเพื่อน
ไหน
เฮ้ยไอเบสไอเบสมึงหันไปดิ
ไอ้เหี้ย
เออ กูเห็นแล้ว กูเห็นแล้ว ไอ้เหี้ยต้องเอามันออกมา ถ้าเปิดประตูมันจะออกได้ปะมึงว่าไง ต้องให้มันรวมที่เดียวกันอะ
ลองดูลองดู
เดี๋ยวขอไปขอไปใส่ฟิลก่อนนะ มึงอยู่อยู่ไว้นะ
กูมองอย่างงี้ก่อนนะเพื่อน
เออเออเออ
เออ
แต่ฟิวห้องนู้นไม่ใช่เหรอ
ห้องไหนอะลืมอะ
ห้องนู้นห้องนู้นต้องไปเป็นเพื่อนไหม
ไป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 
เอา จะทิ้งจะทิ้งกันซะแหละ
<laughs> ไหนวะห้องไหนวะ
นี่ห้องนี้
ห้องนี้ไงเออ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเปิดเปิดวอลแล้วใช่ปะ
เฮ้ย
ใช่
เดี๋ยวอีกตัวเพื่อนอย่า
โอ
เฮ้ย
้ เอ้ยยังดี
มาจากไหนวะ
เอ้ยยังดียังดีมันไอ้นี่มันอยู่แนวเดียวกัน
เออมันอยู่รวมตรงกัน
ไหนอะ
มันอยู่รวมกัน
นี่นี่เพื่อน
ยังยังโอเคอยู่
โหสี่ตัว
ไอ้เฮียเอ้ย
เออ
แป๊บหนึ่งกูไปเปิดวอลกูไปเปิดวอลกัน
ไม่มีอีกตัวหนึ่งที่อยู่กับไอ้พ้อยอ่ะมันมีตัวหนึ่งที่อยู่กับไอ้พ้อยอ่ะ
โอ้ห้า
ห้าตัว
What the fuck
ในวอลคงไม่มีหรอกใช่ปะล่ะ
โอ้นี่ถ้าไม่โหใครสักคนมาก็ตายอยู่ดีนะ
ใช่ไหม
เราเข้าห้องกันไปหมดอะ
เอ้ยฝั่งนู้นอ่ะ ไอ้เหี้ยคุณมันต้อง unlock ด้วยกันอ่ะ
ใช่มัน ไม่งั้น
ต้องมีก็ต้องมีคนหนึ่งยืนดูหน้าห้องอ่ะดิ
หรือไม่เราก็อย่าโดนเซ็นเซอร์ คุณว่าไง
โอเค
คุณนั่งไว้นะ โอเค
ผมไอ้นี่นะ
ตรงนี้ไม่โดนแล้วอ่ะเอาเลย
แฮกยังไงวะเฮียอ๋อ เอานะ
อ่ะครับ ไป
ลงซ้ายขวาซ้ายขวาขวาซ้าย
ลงซ้ายขวาขวาเอ้ยอะไรนะลงเอาใหม่
เอาใหม่ ขวาลงซ้าย
ขวาลงซ้าย
ขึ้นลงขึ้นลง
ขึ้นลงขึ้นลง โอเค
ย่อย่อย่อ
ตูจะเปิดทางไหนเนี่ยขอลบกันนะ หยิบได้เลยปะถ้าหยิบแล้วมันจะปิดปะ
หยิบได้เลยมั้ง
เพื่อน
ฮะ
ไม่ถ้ากลัวกลัวหยิบแล้วมันจะไอ้นี่ลงมาคุณคุณไปรอฝั่งนู้นได้ไหมตรงปุ่มอะเพื่อ
อ๋อ
ผมตีแตกแล้วมัน
โอเค
ไอ้นี่
ปุ่มนี้ปะ
ใช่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 
โอเคโอเค เอาเลย
หยิบแล้ว
เตรียมละ หยิบมายัง
หยิบแล้วครับ
โอเค
อย่างนี้คือเอาไปใส่กระเป๋าแล้วออกได้เลยไหมเนี่ยหรือว่าเราออกอีกสิทธิ์ได้เลย
ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องใส่กระเป๋าปะ
น่าจะ
เดี๋ยวให้พวกมันเปิดเอง
ใส่กระเป๋าใส่กระเป๋า
ต้องใส่กระเป๋าใช่ปะ
เราใส่กระเป๋าก่อนปะ
ไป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 
เนี่ยแล้วเราก็ หากุญแจ exit อะเราได้กุญแจ exit ยัง
เปิดแล้ว exit อ่ะเอ้ย exit ผมอยู่ที่ผมเนี่ยยังไม่ได้เปิดอยู่ที่ผม
อ๋อ ไป
มือสั่น ใกล้แล้วเพื่อน
เราด้วย
โย
กำลังจะรู้เรื่องเดี๋ยวกูไปเปิด
ใช่เพื่อน
เรา
ประตู
เดี๋ยวมึงจะ
เราเราแก้ออก
exit ก่อน
exit ให้ได้อะ
เอ้
ได้
เฮ้ย
ยเอ้ยไอ้เจ้าปัจจัย
แล้วเฮ้ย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  กดผิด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 
ไอ้ยกเอ้ย
ไอ้เอ้ยไอ้เหี้ย
กดผิดกดผิด กดผิดกด
เฮ้ยเยอะมากค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมา
มึงพวกมึงค่อยๆเดินมา exit ได้เลยเพื่อน
โอเคโอเค
เอ้ยพวกมึงมองไว้หน่อยดิ
เปลี่ยนมุม
ผมขอออกก่อนได้ปะ
กูกูกูมองตัวใกล้ให้อยู่เพื่อน
โอ้ย โอ้ย มองอยู่มองอยู่มองอยู่
เฮ้ยแล้วมึงตาม
พอ
มองอยู่
ไปนะกูจะทิ้งตรงนี้นะ
พอพอเดินมาพอเดินมาเออ เดี๋ยวพอยมองตัวตัวใกล้แทนกูนะ กูมองอีกตัว
งั้นเดี๋ยวผมกลับแวนก่อนเลยนะ
ได้ครับ กูมองภาพกูมองภาพรวมอยู่เพื่อนกูมองภาพรวมให้อยู่ค่อยๆเดินมากูมองกูมองให้อยู่
โอเค โอ้ my god
พวกมึงเดินเลยพวกมึงเดินได้กูมองให้กูมองให้ กูเห็นหมดทุกตัวเพื่อนกูเห็นหมดทุกตัว มามามาค่อยๆมา มึงมองมึงมองทางเลยเพื่อนไม่ต้องมองได้แล้วกูมองให้อยู่เพื่อนมองทางได้เลย ระวังชนนะมองทางมองทางมองทางไม่ต้องมอง มองทางเลยมองทางมองทางกูมองให้อยู่
มอนมอน เฮ้ย
ออกไงวะ
ต้องปิดประตูก่อนมัน
อ๋อแล้วกดกดอีค้างกดอีค้าง
เฮ้ย
อย่าบอกนะ
ไหนอีกคนนึงอ่ะ
อย่าบอกนะมีคนกูได้ยินเสียงไอ้เอิร์ธมันเฮ้ยอ่ะ ไม่รู้อ่ะรอดเปล่าวะ
เอ้ยเรียบร้อย ไปเลยครับ ไปแล้ว
ไอ้เฮ้ยรถตัวหาร
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ย
เนี่ยไปสี่กับสาม
เหี้ยหลอนจัด
อย่ารถรถตัวหารเฉย
โอ้โห
เอ้ยจะรอดหมดอยู่แล้ว
แล้วไปตั้งห้าพัน
จบแล้ว เชี่ยก็ไม่เท่าไหร่ปะวะ